ซ้ำกันเนี่ยแมวนะคะ นี่ตัวไม่อบไม่ได้นะคะตัวซดเดี๋ยวแม่จะล้างน้ำนะคะแล้วก็แช่ไว้สักคืน แมวแช่น้ำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกมาแลกกัน ตัวเม็ดเต็มทุกเม็ดเลยนะคะไม่เสีย นี่แมวโปตัวออกไปแมวไปขึ้นแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ นี่ใจเลยแมวอีโปตัวออกนะคะ แต่เป็นตะแกรงนะคะตะแกรงมีรู มีใต้คนดินนะคะ นี่ ออกตัวเลยนะคะ นี่แม่จะเอามาปลูกในนี่แล้วใจด้วยนะคะ นี่ห้ามเป้ เดี๋ยวแม่จะเอาใส่กรอบน้อยๆอีกทีนะคะ ออกตุกหัวเลย ที่ไปพอที่กองใต้กลัวไก่เกี้ย ไอ้นี่ตัวสดนะคะไม่ได้อบเองที่ไม่ได้ฉีดยาฉีดเลย แต่ก็คือแห้งไง เดี๋ยวเราก็มาแลกกันอีกแป๊บนะคะ เสร็จแล้วนะคะอย่าแมวกลบดินมาน้อยๆ เสร็จแล้วนะคะ นี่ยายแมวใส่กลบเอาน้อยๆเดี๋ยวยายแมวรดน้ำนะ สัก3 วันหรือว่า4 วันเดี๋ยวเราก็มาแลกกัน สวัสดีค่ะตัวหอหัวโตยายแมวครบ4 วันแล้วนะคะ
แมว มีนิ้วไม่แม่เยอะ
4 วันแล้วนะคะ
แม่ไม่ดูไม่มานี่ย
ไม่ยาวเท่าที่ควรนะคะ แต่กระจายได้
เอาไปไหนอ่ะไปไหนไปไหน นี่มันอยู่ไหนเนาะ ไปไหน ไปไหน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 
ยายแมวใส่ทรายหน่อยนะคะ
ไปไหน มา ไปไหนอะ ไปไหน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  ไอ้ไม่ ไม่ ตกไป
วันนี้แดดออกแล้วนะคะบ้านยายแมว
ดูได้ไหมได้ยัง ดูได้แห้ง นี่ดูได้ดูได้ ไปทางนั้นนี่
เดี๋ยวยายแมวก็ดึงแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถั่วงอกหัวโตยายแมว เดี๋ยวยายแมวจะแกงส้มกับกุ้งนะคะ แต่ให้น้องเอาไปแกงนะคะ หน่อไม่ยาวนะคะ แต่ก็ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ เซ่เกินนะคะ ยายแมวปอไส้ แกงส้มนะคะ แต่น้องเอาไปแกงนะคะ ยายแมวไม่แกง แช่น้ำมาหนึ่งคืนนะคะ ปอถั่ว ปอหน่อในคืนหนึ่ง แช่ทรายใส่คืน ใช้เวลา